โรคตับซึ่งเกิดจากการที่ตับได้รับความเสียหายและเกิดแผลเป็นอย่างถาวรมีลักษณะเฉพาะคือการมีเนื้อเยื่อผังผืดเกิดขึ้นในเนื้อตับส่งผลให้การทํางานของตับลดลงไม่ว่าจะเป็นการผลิตโปรตีนการเก็บสะสมสารสําคัญและแร่ธาตุต่างๆการทําลายสารพิษรวมทั้งรวมทั้งปิดกั้นการไหลเวียนของเลือดที่ไหลผ่านตับด้วยสวัสดีครับ ผมชื่อพย,ยงผิวทองครับผมเป็นนักแต่งเพลงผมไม่สบายผมเป็นโรคตับครับสาเหตุที่เป็นโรคตับก็คือการเป็นนักแต่งเพลงนี่คือต้องบางครั้งเราต้องอยู่ในวงเล่าในวงการที่พวกเพื่อนเพื่อนเขาดูดบุหรี่อะไรอยู่น,นั้นนะ่ะนะคือเรา <S <S เราเราต้องไปทางานกลางคืนด้วยครับกับการที่เป็นนักแต่งเพลงอยู่ในห้องอัดเนี่ยเราเรามีความร,วารู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือเปลีป่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีจนวันหนึ่งเราเราก็ได้ไปหาหมอ เราก็ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรนั่นนะคุณบอกก็บอกว่าอืคุณเป็นโรคตับเขาถามว่าทานเหล้าไหมเราก็บอกเราทานเหล้าเพราะเราทํางานแบบนี้กลางคืนนี้คุณบอกเขาก็ให้ยามากินก็รักษาตัวอยู่ประมาณสักสี่ปีในระหว่างที่เรารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็ทรงอยู่ในสภาพแบบว่าอยู่แบบเก่าที่เราที่เราเป็นไม่สบายนะครับวันหนึ่งคือพิี่แกก็บอกว่าอาจารย์มันมีทางเลือกอยู่ทางนึงนะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจารย์ลองลองไปใช้ดูอาจารย์ลองเอามากินดูนะ เราก็เมื่อในเมื่อพิติกแนะนําเราก็เลยเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นครั้งแรกที่ผมกินคือสีชมพูสีม่วงแล้วก็อีก,กัดผมกินอยู่ประมาณ15วัน15วันปุ๊บร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงมากเลยครับจากที่เราผิวดำเริ่มมีมีสีมีสันขึ้นมาจากน้ำหนักของเราที่มันเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนจนเราเราเลยม่นใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวน,นี้มันใช่จริงๆกับโลกนี้โลกตับที่เราเป็นเนี่ยคือในระหว่างที่จะมันทรมานมากเลยครับเราเราจะอดหลับอดนอนอะไรก็ไม่ได้เราไม่มีเลี้ยวไม่มีแรงเลยโลกตนนัวนี้เราร่างกายเราจะเปลี่ยนไปในทางที่แบบโซมากๆเลยครับพอเราพอเราได้มากินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปุ๊บร่างกายเรากลับมาแข็งแรงเรามีน้ํามีนวลมีสีมีสันขึ้นเลยคือตอนนี้ผมเชื่อร้านเป็นเลยว่าเซอร์เตินเขาดีจริงๆครับ เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ